ตัวนี้ยาวรวมนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบพอดีเลยนะครับผม จากท้ายนะฮะท้าย ถึงปลายนู่นนะครับผม เนี่ยครับ ปลายจะไม่ใหญ่นะครับผมรีดปลายเรียว เล็กกว่านิ้วโป้งมือผมนิดนึง <laughs> ใหญ่กว่านิ้วชี้นิดนึง <laughs> ส่งงานอีกหนึ่งกระบอกครับผม ก็เป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับไกเซฟนก ปีกโรลเลอร์สี่สิบห้าเซนนะครับ ให้ชมกันเพลินๆ จากตรงนี้นะครับจากกล่องไกตรงนี้ถึงปีกนะฮะ ดึงมานี่นะครับ แปดสิบห้าเซนนะครับผม แล้วก็ทิ้งปลายยาวเลย ขอบคุณพี่โตโต้ด้วยนะครับนี่กระบอกที่สามแล้วนะฮะ แกจัดกระบอกที่สามมาก็ ถึงคิวก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็พร้อมส่งแล้วนะครับวันนี้ พี่แกก็โอนยอดเต็มมาแล้วด้วยนะครับขอบพระคุณมาก สเต็ปงานประมาณนี้นะครับผมก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับราคารวมส่ง บางท่านยังไม่รู้นะฮะปีกที่ผมให้ไปนะครับเป็นเป็นลูกปืน เป็นโรลเลอร์ลูกปืนทั้งหมดนะครับ ลื่นปื๊ด ก็สเต็ปงานก็ปิดท้ายปีเนียมแกะ สลักให้สองด้านตัวนี้ก็ กระโจมมือลายใหม่นะฮะ ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้จะเว้นไว้นะฮะ นี่ โชว์ตาไม้ <laughs> ก็ทำหลบมาตรงนี้ก็ เป็นเอกลักษณ์สวยอีกแบบครับตัวนี้แกะแคปซูล ให้ด้วยนะฮะ อ๋อดีไซน์ประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ก็ยาวปรื๊ดนะฮะ ให้ดูลายกระโจมมือกันด้วยนะครับมันมันก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะฮะ หลายท่านก็ชอบ สไตล์คล้ายๆแบบนี้นะฮะผมก็จัดให้นะฮะ ดูแล้วไม่น่าเบื่อนะฮะ เห็นไหมเอ่ยตรงนี้ก็จะเป็นหกแฉก หกเหลี่ยม ปั๊บนะฮะเพื่อความแตกต่าง ก็มีลายเส้นที่อ่อนผิวนะครับผม ตัวนี้ นะฮะไม้แผ่นนี้ก็หมดลงไปแล้วนะครับนี่คือตัวสุดท้ายของแผ่นนั้น สวยๆเลยครับผมไม้แดงแป๊ด นะก็จะพยายามหาไม้แบบนี้มาทำเรื่อยๆนะครับผม ดูกันหลายๆมุมเนาะ ปุ๊บ ระบบไกก็ ตอนนี้อยู่ใน ตำแหน่ง safe นะฮะ ปลด safe นะ เวลาใส่ลูกก็ดันไปตรงๆนะครับ นี่ดันไปตรงๆอยู่แล้วนะ ตัวนี้เป็นลูกสี่มิลนะครับ แต่ผมทำให้ใส่ได้ทั้งสี่มิลและก็ห้ามิล สี่จุดห้า อะไรประมาณนี้สี่มิลขึ้นไป โอเค นี่ก็คือระบบ safe นะฮะฝัง เกลียวปล่อยนะฮะเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับทั้งลำนี้ ยกเว้นปีก ยกเว้นปีก แล้วก็ปิดตูดนะครับปิดตูดเป็นอลูมิเนียมนะครับผม ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับผมก็ช่วงนี้คิวก็ มีมาเรื่อยๆนะครับก็สั่งยังสั่งจองได้อยู่นะครับผม งานผมมีมัดจำ หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเป็น พร้อมยิงแบบนี้นะครับ ก็แจ้งให้ทราบกันเนาะ ส่งจริงแน่นอนนะครับเช็คเครดิตกันได้นะฮะ สำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะครับก็ ขอบคุณมากนะฮะที่ยังรอ <laughs> งานปีที่แล้วก็น่าจะ เกือบหมดแล้วนะฮะหมดแล้ว ปีนี้ก็แรงเงียบๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะไปแกะลงกล่องแล้วนะฮะ เมื่อกี้ยิงตอน <laughs> ก่อนมาถ่ายเนี่ยยิงนะครับไปปวดหน้าท้องไปเลยนะขึ้นยางตึงมาก ก็เทสระบบนะฮะระบบกลไกมันไม่ลั่นก็โอเคแล้วครับผม รางตรงๆก็ ยิงให้แม่นๆนะฮะฝากด้วยแล้วกันนะครับผมหลายๆท่านที่ สั่งปืนของผมไปเนาะถ้ามีคลิปหรือ ได้ปลาได้อะไรมาก็เอามาลงมาแบ่งปันกันชมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลงใน เฟซในเพจให้ดูกันเนาะ โอเคขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับอย่าลืมนิดนึง นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ เฟซบุ๊กนะครับช่างแป๊ะ สามพานนะครับหรือช่างแป๊ะแสงจันทร์หน้าไม้ยิงปลานะครับผมศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้านะฮะลองทักกันเข้ามาคุยกันได้สอบถามได้นะครับผม สวัสดีครับ